คำอัญเชิญภพภูมินะคะ ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน กราบอาราธนาบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงปู่ ได้โปรดมีเมตตา อาราธนาบารมีรวมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมพระบรมมหาจักรพรรดิในอดีตจนถึงองค์ปัจจุบัน บารมีรวมของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บารมีรวมของพระอริยบุคคลทั้งหลาย ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงตาม้าเป็นที่สุด ขออาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวล แผ่ไปทั้งภพภูมิต่างๆ ทั้งหมดทั่วสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหม20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พญายมราชพร้อมด้วยบริวาร พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษ วีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกปัก ปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสือเมือง พระทรงเมือง พระราหูราหก เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพลิงพระพาย พระพิรุณ พญายมราชพร้อมบริวาร พญาครุฑ พญานาค พร้อมด้วยบริวารคนธรรพ์ ชาวเมืองลับแลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสถานที่อันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำท่านทั้งหลายมาสวดบทพระมหาจักรพรรดิพร้อมกันกับพวกข้าพเจ้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ คำอัญเชิญภพภูมินี้มีหลายรูปแบบที่ยกมานี้เป็นหนึ่งในหลายๆแบบ ผู้สวดสามารถประยุกต์เพิ่มเติม ขอบารมีรวมจากที่ตนนับถือเพิ่มขึ้นจากที่มีอยู่ก็ได้ การอัญเชิญภพภูมิก็คล้ายกับการอัญเชิญเทวดา ก่อนที่จะเจริญพุทธมนต์ของพระสงฆ์ในงานทั่วไป โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เทพเทวดามาร่วมสวดฟังสวดมนต์นั่นเอง <coughs> เดี๋ยวให้จบคลิปก่อนนะ